แม่ที่เหล่
เอาทำไมพูดแบบนั้นล่ะลูก
ลูกแม่ไม่ปิดออกมาได้ดอกลูกแต่ได้เลยบวมแบบเลยพูดแม่ที่เหล่
คุณแม่สวย
แต่ว่าไม่รู้น้องเบมเลอะต้นตาบวมแล้วนะ
แล้วคุณแม่จะขี้เหร่ได้ยังไงก็คุณแม่สวย
แม่ปิดออกมาเล่นกับลูกเลย
แล้วถ้าถ้าถ้ากัปตันพูดคุณแม่สวยแล้วคุณแม่จะเล่นด้วย
คุณแม่สวย
เอาเมื่อกี้ยังบอกคุณแม่ขี้เหร่เลย
ไม่
เอาถ้าบอกว่าขี้เหร่จะไม่เล่นด้วยแล้วนะ
เล่น
อ่าโอเคขอโทษครับคุณแม่ก่อน
ขอโทษครับแล้วแม่เมื่อกี้ได้ยินแม่พูดตบตอนที่เละดูแม่ที่เลย
<laughs> สรุปใครสวย
คุณแม่
สวยที่สุดไหมครับ
ถวยที่ถูกแต่ป๊าป๊าไม่ถวย
ป๊าป๊าเป็นยังไง
ป๊าป๊า ป๊าป๊าหล่อ
<laughs>